มาแล้วจ้า แกะกล่องจุ่มนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์สำหรับเด็กๆชอบดู พี่บ้านพี่มีกล่องจุ่มเยอะเลยอะมาจ้ะโนมิ เวอร์3เรามาดูกัน รอบที่แล้วหนูแกะโนมิหนูได้ secret ไปใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่
มา เดี๋ยวเรามาดูโนมิรอบนี้กันว่าโนมิเราจะได้อะไร
รอบนี้จะได้ปะ
ซึ่งคอนี้เขาเป็นคออะไรผลไม้เหรอ น่ารักมาก มี6จุ่ม มา อุ้ยต้องน่ารักได้เลย อุ้ย secret หน้าตาเป็นยังไงอะ มา เขามีสีเขียวด้วยอะให้พี่จุ๋มดูก่อน พี่จุ๋มดูเร็ว
จ้า
คิดว่าหนูหยิบกล่องแรกจะเป็นสีอะไร ให้ดูว่าน่ารักมากความน่ารักของน้องนะคะ
สีเขียวก็ดูไม่น่าเกลียดนะ
นี่นะ น่ารักมาก
วิชมพูต้องน่ารักแน่เลย
อ๋อเขาจะเป็นผลไม้
คอผลไม้ มังคุดต้องน่ารักแน่เลยสตรอเบอรี่น่ารัก
ใช่ไหม
ชมพู
หนูว่าเมลอน ใช่ปะ อะโวคาโด เอ้ย มาเอาอันนี้ก่อนนั่นแรก คัตแต้ไปไหนละ มา ทุกคนว่ากล่องแรกเป็นสีอะไร พี่จุ๋มว่าสีอะไรกล่องแรกของหนู
สีเขียวเลย
ทันเดลันแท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 น
อุ้ย
สีม่ว
สีม่วง
งน่ารักมากโนมิดู นี่แล้วตาเขาก็จะแบบหุ่นอย่างนี้ได้น่ารักมาก น่ารักมาก ดูแล้วเขามีอะไรมีคอให้แบบนี้โม นี่น่ารัก นี่นะคะแล้วก็จะมีตัวห้อยให้แบบนี้อ่ะให้พี่จุ๋มไปจัดการ
พวงกุญแจ
ตัวต่อไปคิดว่าเป็นสีอะไร ตัวต่อไป เป็น อะไร อุ้ย
ชมพูเหรอโอ้ไม่ใช่
น่ารักมาก แอปเปิ้ล อุ้ยแอปเปิ้ลน่ารักสุดๆเลยอะ แอปเปิ้ลน่ารักไปปะ
คอนี่น่ารักนะ รอบที่แล้วเป็นของคิมบี
แอปเปิ้ลน่ารักมาก
โอ้ยน้องน่ารักจังเลย
น่ารักมาก อ่ะ
อ๋อแต่รอบนี้ตาเขากิ้งไม่ได้นะคุณบุ๋ม
กิ้งได้เขาเลื่อนจะเอาใช้เลื่อน
อ๋อเรื่อง
ตัวต่อไป ตัวนี้น่าจะเป็น
อุ้ยน่ารักจ้ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ส้ม น้องส้ม น้องส้มก็น่ารัก ตาน้องน่ารักมาก คนต่อไป ทันทอลันแทน
นี่อะไรเนี่ย แอปเปิลหรออ๋อไอเนี่ย
มันมาแล้ว
เดียวอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
มีเข็ดปะเนี่ย
น่ารักป่ะไม่ใช่ เมลอนป่ะ
เอ้ามีหางทุกตัวเหรอ พี่บุ๋ม
โอ้ยน่ารัก อุ้ยตัวนี้น่ารักเหอะ
เมลอนใช่ไหม
เออดู อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย เลมอนไม่ใช่เมลอน เลมอน ฉันก็เมลอนอยู่นั่นแหละเมลอนเอ้ยไม่ใช่ เลมอน ตัวต่อไป ตอนนี้ ขาดสตรอเบอรี่กับ อะโวคาโดเอามาแล้วอะโวคาโดมาแล้ว อะโวคาโดมาแล้วน้องเขียว อะโวคาโดอุ้ยหน้าน้องจิ้มลิ้มน่ารักจังเลยลูก คนต่อไป อ้าวแล้วมีปลอกคออยู่แค่คนเดียวเหรอที่เหลือคนอื่นไม่มี ใส่คอเหรอ
ไม่มีเลย
เอ๊ะ งง คนสุดท้าย ดีไหม ผ่าน
ไม่ตี
ไม่สีสตรอเบอรี่น่ารักมากนี่สตรอเบอรี่คนนี้
บอกแล้วสตรอเบอรี่น่ารัก
สตรอเบอรี่น่ารักมากเลยทุกคนดูตาน้องดิ อุ๊ยน่ารัก น่ารักมากค่ะนมมีน่ารักสุดๆเลย
อุ้ย คอนี้น่ารักจริงคอนี้หางไหนคุณบ้านจะ
ก็ใครที่ชอบนะคะนมมีนะคะน่ารักมากนะคอนี้ขอเชียร์ให้น้องสองคนนี้เป็นตัวที่ตึงที่สุด น่ารัก